7 ปริศนาสุดลึกลับที่คนฉลาดที่สุดเพียง 5% เท่านั้นที่ตอบได้ คุณเป็นแฟนนวนิยายสุดคลาสสิกของอกาธา คริสตี้หรือเปล่า หรือมีงานเขียนแนวระทึกขวัญสมัยใหม่ที่คุณชื่นชอบอยู่บ้างไหม ได้เวลาทดสอบตัวเองแล้ว เราคุ้นเคยกับการทดสอบ IQ ทั่วไปที่สามารถประเมินระดับสติปัญญาด้วยการตอบคำถามตามมาตรฐาน 40 ข้อกันแล้ว แต่มันยังมีวิธีอื่นเพื่อให้รู้ว่าความอัจฉริยะในตัวคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เราได้พบคำปริศนามากมายที่มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถตอบได้ คุณกล้าพอที่จะไขคำตอบมันหรือไม่ ถ้างั้นก็เดินหน้าลุย และทดสอบทักษะความเป็นนักสืบของคุณด้วยปริศนาเหล่านี้ได้เลย หลังจากจบคำถามในแต่ละข้อ คุณจะมีเวลา 15 วินาทีในการหาคำตอบ คำถามหมายเลข 7 การแหกคุก แจ็คถูกขังไว้ในห้องขังที่อยู่บนพื้นดิน ซึ่งมีหน้าต่างเพียงบานเดียวที่อยู่สูงจนไม่มีใครสามารถเอื้อมถึง ในห้องนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากพลั่วหนึ่งด้าม ในนั้นอากาศแห้งและร้อน และแจ็คจะยังไม่ได้รับอาหารหรือเครื่องดื่มในเร็วๆนี้ เขามีเวลาเพียง 2 วันในการแหกคุกนี้ออกไป ถ้าไม่งั้นเขาจะต้องตาย เรารู้นะว่าคุณคิดอะไรขึ้นมาในทันที แต่ผิด การขุดอุโมงค์ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก เพราะมันต้องใช้เวลามากกว่า 2 วัน แล้วแจ็คจะหนีออกจากห้องขังนี้ได้อย่างไรล่ะ คุณทายว่าอะไร อย่าลืมว่าคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ชั่วคราว เพื่อให้มีเวลาคิดมากขึ้น คำตอบคือ เอาล่ะ แจ็คหาทางออกได้ง่ายนิดเดียว เพียงแค่เขาต้องใช้พลั่วขุดดิน แล้วทำให้เป็นกองสูงขึ้นตรงใต้หน้าต่าง จากนั้นก็ปีนขึ้นไป และหลบหนีออกจากห้องขัง ถามจริง ใครเขาขังนักโทษด้วยวิธีนี้กัน คำถามหมายเลข 6 สร้อยคอที่ถูกขโมย นางสมิธไปแจ้งตำรวจโดยอ้างว่าสร้อยคอโบราณของเธอได้หายไป เธอดูอารมณ์เสียมาก และเมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาไม่พบร่องรอยของการบุกรุก ไม่มีการงัดแงะกลอน หรือประตูแต่อย่างใด มีเพียงหน้าต่างบานเดียวที่แตก ภายในบ้านมีการถูกรื้อค้น และมีรอยเท้าสกปรกอยู่เต็มพื้น แต่น่าแปลกที่วันรุ่งขึ้น นางสมิธกลับถูกจับในข้อหาแจ้งความเท็จ เพราะอะไรกัน คุณคิดออกหรือยัง เหลืออีก 5 วินาทีนะ คำตอบคือ ตำรวจมั่นใจว่านางสมิธโกหกพวกเขา เนื่องจากหน้าต่างถูกทุบแตกจากด้านใน เพราะถ้ามันแตกจากภายนอก เศษกระจกชิ้นเล็กๆ ก็จะต้องตกอยู่บนพื้นห้อง คำถามหมายเลข 5 เหตุฆาตกรรมในโรงเรียน ในวันแรกของการเปิดภาคเรียน ครูวิชาภูมิศาสตร์ได้ถูกฆาตกรรม ตำรวจมีผู้ต้องสงสัยถึง 4 คน พวกเขาคือคนสวน ครูวิชาคณิต ครูพละ และแม้แต่ครูใหญ่ของโรงเรียน ฉันขอเดาว่าเป็นครูใหญ่ แต่ที่ยากก็คือพวกเขาทั้งหมดล้วนมีข้อแก้ตัวกันทั้งนั้น คนสวนกำลังตัดพุ่มไม้ ครูวิชาคณิตกำลังคุมสอบกลางภาค ครูพละกำลังเล่นบาสเกตบอล ส่วนครูใหญ่อยู่ในสำนักงาน จากข้อมูลเหล่านี้ฆาตกรก็ถูกจับตัวได้ทันที คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าครูวิชาภูมิศาสตร์ และตำรวจไขคดีนี้ได้อย่างไร คุณมีเวลา 15 วินาทีในการหาตัวฆาตกร ฆาตกรคือครูวิชาคณิต ตามคำให้การของเขาที่ว่ากำลังคุมสอบกลางภาค แต่เหตุอาชญากรรมนี้เกิดขึ้นในวันแรกของปีการศึกษา แบบนี้โกหกไม่เนียน ไปเรียนมาใหม่นะ คำถามหมายเลข 4 ชายผู้โดดเดี่ยว ชายชราผู้โดดเดี่ยวอาศัยอยู่ในบ้านของเขาในเขตชานเมืองแห่งหนึ่ง เขาใช้ชีวิตอย่างสงบ บางทีเขาอาจจะเป็นคนติดบ้าน เพราะเขาไม่เคยออกไปไหนเป็นเวลานาน วันนั้นมันเป็นวันศุกร์ในกลางฤดูร้อน มีบุรุษไปรษณีย์เดินผ่านมาและเรียกหาชายคนนั้น แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากในบ้าน บุรุษไปรษณีย์จึงมองเข้าไปในหน้าต่าง และโอ้ไม่นะ เขาเห็นผู้ชายคนนั้นนอนจมกองเลือดอยู่ และเมื่อตำรวจมาถึงเขาพบหนังสือพิมพ์ของวันอังคาร นมอุ่น2 ขวด และนมเย็น1 ขวด วันรุ่งขึ้นฆาตกรก็ถูกจับได้ คุณรู้หรือเปล่าว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายอย่างรวดเร็วได้อย่างไร คุณคิดว่ายังไง เหลืออีก 5 วินาที ได้คำตอบหรือยัง คนร้ายคือบุรุษไปรษณีย์นั่นเอง เพราะเขารู้ว่าจะไม่มีใครในบ้านนั้น ที่จะอ่านหนังสือพิมพ์ในวันพุธหรือวันพฤหัสบดี ดังนั้นเขาจึงเลือกมาเฉพาะในวันศุกร์ คำถามหมายเลข 3 ยา 2 เม็ด ฆาตกรต่อเนื่องรายหนึ่งมีวิธีปฏิบัติกับเหยื่อที่ไม่ธรรมดา โดยเขาจะลักพาตัวเหยื่อและให้พวกเขาเลือกกินยา1ใน2เม็ด เม็ดหนึ่งไม่มีอันตราย แต่อีกเม็ดหนึ่งมีพิษ และไม่ว่าเหยื่อจะเลือกเม็ดไหน ฆาตกรก็จะเลือกกินอีกเม็ดที่เหลือ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และผู้ที่ตกเป็นเหยื่อก็กินยาพร้อมกับน้ำและเสียชีวิตเสมอ แต่ฆาตกรกลับรอดชีวิตมาได้ทุกครั้ง เขาได้รับยาเม็ดที่ไม่มีพิษทุกครั้งได้อย่างไรกัน โชคดีนะ เวลาของคุณเริ่มนับถอยหลังแล้ว คำตอบคือฆาตกรต่อเนื่องใช้กลอุบายกับเหยื่อ โดยความจริงแล้วยาพิษอยู่ในแก้วน้ำของเหยื่อต่างหาก ไม่ใช่ในเม็ดยา เล่นสกปรกจริงๆ คำถามหมายเลข 2 บานหน้าต่างในฤดูหนาว ในวันที่อากาศเหน็บหนาวในฤดูหนาววันหนึ่ง ได้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น จอห์นพบว่าแจ็คเพื่อนของเขาเสียชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเอง จอห์นโทรแจ้งตำรวจ และบอกว่าเขาบังเอิญเดินผ่านบ้านของแจ็คจึงได้ตัดสินใจที่จะแวะเข้าไปหาเขา เขาเคาะประตูและกดกริ่งอยู่เป็นเวลานาน แต่ก็ไม่มีใครเปิดประตู บางทีแจ็คอาจจะไม่ได้อยู่บ้านก็ได้ แต่จอห์นมองเห็นแสงไฟในห้อง ผ่านหน้าต่างที่มีฝ้าน้ำแข็งเกาะอยู่ เขาจึงพ่นลมหายใจบนกระจกเพื่อมองผ่านเข้าไป และเขาก็เห็นแจ็คนอนกองอยู่บนพื้น จอห์นคาดไม่ถึงว่าตำรวจจะจับกุมเขาทันทีในฐานะผู้ต้องสงสัย เพราะอะไร เหลืออีก 15 วินาที เหลือเวลาอีกแค่ 5 วินาทีนะ เห็นได้ชัดว่าจอห์นเตรียมเรื่องไม่ได้รอบคอบเลย เขาจะไม่สามารถละลายน้ำแข็งบนหน้าต่างได้ เพราะปกติแล้วน้ำแข็งจะเกาะอยู่ที่ด้านใน คำถามหมายเลข 1 สารเคมี นักเคมีชื่อดังถูกฆาตกรรมในห้องทดลองของเขา ในนั้นไม่พบหลักฐานใดๆ ยกเว้นแผ่นกระดาษที่มีชื่อสารเคมีเขียนอยู่ในนั้น ในวันที่เขาถูกสังหาร เขามีแขกมาหาเพียง 3 คน ได้แก่แมรี่ภรรยาของเขา นิโคลัสหลานชายของเขา และโจนาธานเพื่อนของเขา ตำรวจจับฆาตกรได้ในทันที พวกเขารู้ได้อย่างไรว่าเป็นใคร คำใบ้เล็กๆน้อยๆคือให้สังเกตกระดาษโน้ตนั่นให้ดี คำตอบซ่อนอยู่ในโน้ตนั่นเอง กระดาษแผ่นนี้มีเบาะแสแฝงอยู่ หากคุณรวมชื่อย่อของสารเคมีที่เขียนไว้บนกระดาษ คุณจะได้ชื่อนิโคลัส ดูสิขนาดใกล้จะตายแท้ๆ เขานี่สมเป็นนักเคมีจริงๆ เมื่อพูดถึงเคมีแล้วฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง จอห์นนี่เป็นลูกชายของนักเคมี แต่ตอนนี้ไม่มีจอห์นนี่อีกต่อไปแล้ว เพราะสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็น H2O มันกลับเป็น H2SO4 หรือกรดกำมะถันต่างหาก อุ้ย แล้วคุณจัดการไขคำตอบของปริศนานักสืบเหล่านี้ได้หรือเปล่า ได้เหรอ ว้าว